สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะสอนการใช้ YouTube เพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโอคำสอนของอาจารย์หมอ Varun Laohaprasit เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่น เปิดหน้าอินเทอร์เน็ตขึ้นมา จะใช้ Google Chrome หรือ Firefox ก็ได้ค่ะ เมื่อเปิดแล้ว ให้พิมพ์ www.youtube.com/newhopeic บนช่องว่างด้านบนของหน้าอินเทอร์เน็ต แล้วกดไปหรือกดปุ่ม Enter บนคีย์บอร์ดค่ะ หลังจากนั้นหน้านี้จะขึ้นมาค่ะ ท่านสามารถกดที่ปุ่มวิดีโอเพื่อดูวิดีโอล่าสุดได้ค่ะ หรือกดที่ปุ่ม Playlist เพื่อจะดูคำสอนเป็นเรื่องๆก็ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อท่านกดเข้าไปที่ปุ่ม Playlist แล้ว ท่านจะมาอยู่ที่หน้านี้ค่ะ ให้หาปุ่ม All Playlist และกดเพื่อเลือกชุดคำสอนภาษาไทยค่ะ พวกเราหนุนใจให้ท่านติดตามช่อง YouTube ของเรา เพื่อที่จะรับการแจ้งเตือนทุกครั้งที่เราลงวิดีโอใหม่ค่ะ ในการจะติดตามช่องใดก็ตามใน YouTube ท่านจะต้องสมัครบัญชีเข้าใช้ของ Google ก่อนค่ะ ถ้าท่านมีแล้วให้ท่านกดปุ่ม subscribe ข้างบนได้เลยค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านกดที่ปุ่มกระดิ่งสีเทาเล็กๆด้านข้างด้วยค่ะ เพียงเท่านี้ท่านก็ได้ติดตามช่อง YouTube ของเราแล้วค่ะ ครั้งต่อไปที่ท่านต้องการดูวิดีโอคำสอน ให้เข้าที่ YouTube แล้วกดปุ่ม Subscriptions ด้านข้าง แล้วท่านจะเห็นวิดีโอขึ้นมาที่หน้านี้ค่ะ ขอบคุณที่ท่านเป็นผู้ที่รักและใฝ่รู้ในพระคำของพระเจ้า แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ